ทีมชาติไทยชุดเล็กก็คือชุด ยู ยี่สิบสาม เนี่ยของเราไปที่ดูไบคัพนะครับ แล้วก็มีโปรแกรมลงเล่นใน รายการนี้อีกครั้งหนึ่ง จริงๆเขาก็เคยเชิญเราไปเมื่อสัก สองสาม ปีที่แล้วนะนะแล้วก็รอบนี้ก็เชิญไปเหมือนกัน แล้วก็มีหลายชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันในรายการนี้ ซึ่งก็ในส่วนของทีมชาติไทยของเราที่นำโดยโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะนะครับ ก็พาทีมชาติไทยเนี่ยไปลุยในศึก ฟุตบอลรายการนี้ แล้วก็เป็นฟุตบอลที่ที่ น่าสนใจในแง่ของการเตรียมทีมด้วยนะ เพราะว่าขุมกำลังที่ยกกันไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นขุมกำลังที่ ตัวหลายๆตัวเนี่ย ชื่อชั้นอะไรต่างๆเนี่ยดีกว่าชุดชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่มองโกเลียกลางปีที่ผ่านมาเสียอีกนะฮะ เพราะว่าโอ้ตัวที่เรียกไปนี่ เป็นขุมกำลังที่ผมเชื่อว่า น่าจะมีโอกาสเป็นตัวเลือกในรอบสุดท้ายในการชิงแชมป์เอเชียที่อุซเบย์นะครับ เกมนัดแรกเราเจอกับทางด้านของกาตาร์นะครับ ก็ ปัญหาของทีมชุดนี้เอาง่ายๆเลยก็คือการที่เวลาในการเตรียมทีมเก็บตัวน้อยมากนะครับ เรา เอ่อเรียกเก็บตัวกันคือวันจันทร์นะครับ วันจันทร์เนี่ย เรียกนักเตะมาหลังจากที่เสร็จภารกิจของสโมสรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ตรวจโควิดนะครับ แล้วก็กลับไปพักที่โรงแรมในวันจันทร์ยังไม่ได้ซ้อมนะ พอผลโควิดอะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ได้บินในช่วงของวันอังคารนะครับ ช่วงสายๆวันอังคารแล้วก็ไปถึงที่ดูไบเนี่ยก็ต้องไปตรวจโควิดกว่าจะได้ซ้อมก็โอ้โหใช้เวลานานมาก เพราะฉะนั้น ได้ซ้อมแค่มื้อเดียวครับ ก่อนที่จะลงเล่นในวันอังคาร เพราะฉะนั้นขออภัยวันพุธนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นการบริหารจัดการที่ ต้อง ต้องใช้ทุกอย่างนะครับ ในการที่จะเอาตัวรอดไปให้ได้ ปัญหาคือเรื่องของสภาพร่างกายนั่นแหละครับ ที่มันไม่ได้ เตรียมพร้อมอย่างที่ที่ควรจะเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยอาจจะเป็นเกมที่ที่ยากหน่อย แต่ว่าพอลงไปเล่นแล้วเนี่ยเราเห็นเลยว่าโอ้ศักยภาพทีมชุดนี้ ดีเลยแหละครับ ดีเลยล่ะ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของตัวขุมกำลังตั้งแต่แดนกลางไปถึงแดนหน้านะครับ แดนกลางกับเกมรุกต่างๆเนี่ยผมถือว่าสอบผ่านเลยนะ นักเตะตัวที่ไม่เคยเห็นเลยนะครับ ผมนี่ยังไม่ได้เห็นจริงๆจังๆ เพราะว่าเขาเขาอาจจะเล่นในลีกรองอย่างเชียงใหม่ในทีสองก็ตามอย่าง ทางด้านของแพทริกกุปตาฟสันเนี่ยโอ้เล่นดีนะ คือโอเคหลายคนอาจจะมองแบบ เขาเรียกว่า เปลืองโอกาสใช้โอกาสเปลืองอะไรต่างๆ แต่ว่าคิดอีกแง่หนึ่งในการเล่นกองหน้าตัวเดียวเนี่ยนะครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผมว่ากองหน้าตัวเดียวต้องเล่นได้แบบนี้นะครับ คือเก็บบอลได้พักบอลได้ไปกับบอลได้มีความแข็งแกร่ง แล้วก็แพทริกเองก็ทำให้เห็นว่าโอ้เขาทำได้ดีมากนะ โอเคมันอาจจะขาดแค่จังหวะสุดท้ายที่มันไม่เฉียบคมเท่านั้นเองอันนี้น่าเสียดายแต่ว่าในภาพรวมถือว่าน่าพอใจนะผมผมค่อนข้างพอใจกับตำแหน่งกองหน้าที่ มีตัวเลือกอย่างทางด้านของแพทริกมานะครับ ส่วนนักเตะที่โดดเด่นเลยอย่างชานรงค์นะครับเห็นเลยว่าพอชานรงค์ไปเล่นในฟุตบอล อ่าลีกยุโรปอย่างสเปนลีกสเปนเนี่ยแม้ว่าจะเป็นลีกระดับล่างแต่เห็นว่ามันเป็นการยกระดับเขาอย่างชัดเจนนะครับทำให้เห็นว่า นักฟุตบอลไทยควรจะไปลีกระดับ top top ให้เยอะเลยชานรงค์โตขึ้นมากนะครับคือในมุมผมเนี่ย เห็นชานรงค์เล่นในทีมชลบุรีแบบเต็มๆคือปีก่อนนะครับที่โค้ชสะสมเองเขาก็ดันขึ้นมานะครับมาเป็นตัวหลักเลยแล้วก็ปีนี้ก็โดนดึงไปเล่นในลีกล่างของสเปนแล้วก็หายไปเลยอ่ะในมุมของเราคือเราไม่เห็นว่าเขาเป็นยังไงบ้างจนกลับมาในทีมชาติชุดนี้แล้วก็ทำให้เห็นว่าโอ้โหเป็นขุมเป็นขุมกำลังสำคัญในอนาคตแน่นอนนะครับสำหรับชานรงค์ทั้งการควบคุมจังหวะการจ่ายบอลการไปกับบอลต่างๆเห็นได้ชัดว่าเขาพัฒนาขึ้นเยอะจริงๆนะครับแล้วก็เป็นตัวเลือกที่ที่น่าสนใจแน่นอนในอนาคตนะครับแล้วก็ นี่จะเป็นตัวที่ผมเชื่อเลยว่าถึงชุดใหญ่ได้ไม่ยากนะครับสำหรับชานรงค์ พรหมศรีแก้วส่วนปัญหาของทีมชุดนี้ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของเกมรับแล้วนะครับปัญหาของเกมรับนะครับในในทีมชุดนี้เนี่ยในตำแหน่งแบ็กโฟร์เนี่ยจะมีคนเดียวที่ที่เป็นตัวหลักนะในทีมชุดจาก รอบคัดเลือกของชิงแชมป์เอเชียที่มองโกเลียก็คือแบ็คขวานะครับนาคินวิเศษชาติ นาคินเนี่ยเป็นตัวหลักในตำแหน่งนี้ลงทุกเกมทุกนาทีใน ลงทุกเกมนะ ในเกมในเกมรอบคัดเลือกแต่ว่า ในในการเล่นกับ ต้นสังกัดเนี่ยโอกาสน้อยมากนะครับ ปีนี้ย้ายไปอยู่กับ บี จี ในเลกสองได้ลงเล่นอยู่เกมหนึ่งเนาะใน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 ฟุตบอลลีกที่ผมเห็นนะครับ โอเคนาคินยังพอไหวนะครับแต่ว่าตำแหน่งอื่นๆเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นปัญหาหนึ่งในทีมชุดนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าตัวเลือกมันน้อย ตำแหน่งเซนเตอร์นะครับอนุศักดิ์กับทางด้านของธีรพัฒน์ลาบุตรเนี่ยจับจับคู่กันในตำแหน่งเซนเตอร์ผมว่า ผมว่าไม่น่าไหวนะครับอนุศักดิ์เองผมเห็นแล้วล่ะว่าเขาค่อนข้างที่จะ ได้รับโอกาสกับทีมชุด ยู ยี่สิบสาม มาต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ไปแบกน้องๆในในในชุดชิงแชมป์อาเซียนนะครับที่กัมพูชามาแล้วก็ มาถึงชุดนี้ต่อเนื่องก็โอเคแหละเรื่องของรูปร่างอะไรต่างๆผมเชื่อว่าเขาเขาก็แข็งแกร่งคนหนึ่งแต่เพียงแค่ว่าด้วยสไตล์เนี่ยมันควรจะต้องเป็นคนที่มีลูกคู่ช่วยหน่อยนะเพราะไม่สามารถแบกทุกอย่างได้นะครับแล้วก็ลูกคู่ในเกมนั้นอย่างธีรพัฒน์ลาบุตรเนี่ยก็ เป็นตัวเซนเตอร์ที่พอมาเล่นในฟุตบอลระดับเอเชียขึ้นมาแล้วเนี่ย รูปร่างมีปัญหาทันทีผมมองว่าความแข็งแกร่งของธีรพัฒน์ ยังไม่แข็งแกร่งพอนะครับในการที่จะจะเล่นในระดับนี้อย่างที่เราเห็นว่าประตูแรกที่เสียเนี่ยโอ้โหแกโดน กระแทกปิวไปเลยนะครับซึ่งก็ มันก็เลยกลายเป็นเป็นปัญหาสำหรับผมแหละในตำแหน่งเซนเตอร์ตรงนี้แล้วก็ฝั่งซ้ายอย่างกิติพงษ์แสนสนิทนะครับซึ่งแน่นอนก็เป็นตัวที่ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับกับทางด้านของต้นสังกัด อย่างสมุทรปราการซิตี้แต่จริงๆเนี่ยในฟุตบอลระดับ สูงขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเขายังต้องต้องต้องใช้เขาเรียกว่า ประสบการณ์ เก็บเกี่ยวอีกพอสมควรนะครับแต่ว่าโอเคเป็นตัวเลือกในตำแหน่ง ฝั่งซ้ายที่ที่ ใช้คำว่าไม่ขี้เหร่นะครับไม่ขี้เหร่เพราะว่าด้วยด้วยโอกาสในการลงเล่นต่อเนื่องของพวกเขาเนี่ยของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นคนที่น่าจะ ต่อยอดได้นะครับน่าจะต่อยอดได้เพราะว่าในเรื่องของประสบการณ์ในการเล่นลีกอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะฮะ ส่วนตัวสำรองที่ลงมาก็ ยังไม่ชัดเท่าไหร่นะเกมกับกาตาร์เนี่ยนะครับ ตัวที่เป็นความหวังไม่ว่าจะเป็น เจ้ายาสิทธิโชคก็ยังไม่เด่นนะครับ กรวิทยสาที่เป็นตัวหลัก ก็ยัง ผมว่าจังหวะต่างๆก็ยังไม่คลิกกับเพื่อนนะครับหรือแม้กระทั่ง โฟแบร์อนันต์ยอดสังวานนี่หลายคนเชียร์เนี่ยมันก็ อยู่ที่ ประสบการณ์เหมือนกันนะครับในการเก็บเกี่ยวนะฮะก็ก็ถือว่า ตัวที่พอได้หน่อยในนัดแรกนอกเหนือจากชานรงค์ก็คงจะเป็นอิรฟานซึ่งผมมองว่า ถือว่าเป็นเป็นเป็น มิดฟิลด์ มันสมองคนหนึ่งแม้ว่าจะเป็นเชิงรับก็ตามนะฮะ คราวนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยนัดแรกเนี่ยผมเชื่อว่าการจัดตัวต่างๆของโค้ชโย่งเนี่ยด้วยการเอาคนที่พร้อมที่สุดในเรื่องของสภาพร่างกายก่อนนะครับมันก็เลยอาจจะเรื่องของความสัมพันธ์ในทีมนี่ตัดไปได้เลยนะครับผมเห็นเลยว่า ลองสังเกตดูว่าโค้ชโย่งนี่โอ้โหสั่งการข้างสนามแบบ แทบจะทุกเม็ดทุกจังหวะเลยเพราะว่าบอลมันไม่ได้ซ้อมนะครับแล้วก็หลายคนมันก็ยังไม่ได้ไม่ได้ร่วมเล่นกันนะครับเพราะฉะนั้นการจะเล่นนัดที่สองในวันเสาร์นะครับก็คือวันที่ยี่สิบหกผมว่าความพร้อมของทีมชุดนี้จะมีมากขึ้นได้ซ้อมกันมากขึ้นนะครับเตะวันวันพุธแล้วพฤหัสศุกร์สองวันนะอย่างน้อยๆก็ได้รวมตัวกันมากขึ้นวิธีการชัดเจนขึ้นและที่สำคัญคือสภาพร่างกายของผู้เล่นก็น่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแข่งเสร็จเสาร์อาทิตย์วันจันทร์รวมตัววันอังคารบินวันพุธแข่งเพราะฉะนั้นเรื่องร่างกายแย่แน่นอนนะครับ แผงหลังที่มีปัญหาเนี่ยผมเชื่อว่าตัวเลือกจากชลบุรีนะครับไม่ว่าจะเป็นฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับแบ็กขวาอย่างบุคลีแหลมดีแล้วก็ทางด้านของทรงชัยทองฉ่ำ นี่น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะว่านี่คือ เล่นจนไม่ใช่เด็กกันหมดแล้วครับกับการลงเล่นให้กับทางชลบุรีในสโมสรในไทยลีกนะครับถ้าสามคนนี้ลงมาได้แล้วก็มีตัวเลือกในตำแหน่งอ่าเซนเตอร์อ่าอาจจะใช้ทรงชัยเพิ่มไหมหรืออาจจะขยับเอา ใครมาเล่นทิติทุมพรเองที่เล่นตัวจริงหลักๆกับโคราชที่ลงมาเป็นสำรองอาจจะขยับไปเป็นตัวจริงไหมแล้วก็เอาบุคลีมาเล่นหรือเปล่านี่ก็เดี๋ยวต้องวัดใจทางด้านของโค้ชโย่งอีกทีนึงแต่ว่าผมเชื่อว่าไอ้แผงชุดนี้น่าจะได้เห็นนะครับ ส่วนมิดฟิลด์ผมอยากเห็นวิลเลียมนะครับวิลเลียมแกเบล เวเดเชอร์นะครับที่เป็นตัวจริงหลังๆในชุดของการท่าเรือแล้วโอ้เด็กคนนี้มีพลังมากนะครับแล้วก็ในในตำแหน่งมิดฟิลด์ตรงกลางเนี่ยผมเชื่อว่าจะมาช่วยได้อีกเยอะนะครับแล้วก็ ชิสนุพงษ์โชติลงมาเป็นสำรองจากเกมก่อนนัดนี้ก็เดี๋ยวดูว่าจะพร้อมเป็นตัวจริงเลยหรือไม่นะครับหรือแม้กระทั่งในตำแหน่งตัวรุกเนี่ยธีรศักดิ์เผยพิมายที่อาจจะแวบๆลงไปบ้างผมเชื่อว่าก็ยังเป็นตัวหลักในทีมชุดนี้ผมว่าชุดนี้ปรับหลังนิดนึงนะครับสู้จีนได้สบายเผลอๆชนะด้วยอ่ะผมบอกนี้เลยว่าจีนเองก็ไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งอะไรอยู่แล้วนะครับในแง่ของที่เราเจอเขามาโดยตลอดในทุกชุดทุกรุ่นทุกอะไรต่างๆเนี่ยเรา ผลัดกันแพ้มาชนะเขาได้นะครับหมายถึงว่าโอเค เราอาจจะแพ้เขาแต่ว่าเราก็มีโอกาสที่ชนะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคาดหวังเลยนะถ้าชุดตัวนี้ลงตัวใน ยู ยี่สิบสาม เนี่ยผมว่ามีโอกาสที่จะล้มจีนได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเป็นทีมที่เต็มไปด้วยเงื่อนไขปัจจัยก็จริงแต่ว่าอ่าถ้าถ้าสามารถที่จะ ควบคุม เรื่องของเงื่อนไขภายนอกได้เนี่ย โฟกัสแค่ในเกมเนี่ยผมว่าชุดนี้น่าสนใจ แล้วถ้าต่อยอดไปถึงชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะผมว่าเด็กชุดนี้หลายคนถือว่า จะกลายเป็นโครงหลักที่ชิงแชมป์เอเชียสู้ได้สบายเรายังมีตัวผู้เล่นนะครับในตำแหน่งอ่าเขาเรียกว่าในรุ่นนี้หลายคนนะครับตัวที่ไม่มีชื่อมาในชุดนี้ไม่ว่าจะเป็น กองหน้าอย่างสุพนัทเหมือนตานะครับเอกนิษฐ์ปัญญานะครับกฤษดากาแมนเนี่ยสามตัวที่อยู่ในชุดใหญ่เล่นชุดนี้ได้นะครับ ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์จากเลสเตอร์ก็ยังเล่นชุดนี้ได้นะครับ ตัวอย่างโจนาธานเข็มดีนะครับที่เป็นเซนเตอร์ตัวหลักในรอบคัดเลือกก็ถือว่าเป็นตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์ได้เหมือนกัน รวมไปถึงเบนจามินเดวิสนะครับที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยอยู่ออกฟอร์ดเนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกเหมือนกันโอ้โหชุดนี้ผมว่าแข็งแกร่งขึ้นเยอะนะถ้าสมมุติว่ารวมนักเตะที่ดีที่สุดมาได้เนี่ยผมว่าชุดนี้นี่ในเอเชีย ในรอบชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเนี่ย สนุกแน่นอนนะครับเพราะว่าเราอยู่กับเวียดนามเราอยู่กับมาเลเนี่ยผมเชื่อว่าเราต้องชนะอย่างเดียวอยู่แล้วนะคือไม่หนักในมุมผมเพราะว่าเจอกับอาเซียนยังไงก็ต้องชนะถ้าแพ้ก็ ถ้าไม่ชนะหรือแพ้นี่ก็ถือว่าก็ก็ถือว่าล้มเหลวอะในมุมผมเพราะว่าเจอกับอาเซียนด้วยกันนะครับ มีโอกาสครับผมว่าชุดนี้จริงๆเนี่ยความน่าเสียดายในชุดนี้ก็คือว่าชิงแชมป์เอเชียรอบนี้เนี่ยมันไม่มีตั๋วไปโอลิมปิกเกมส์นะครับเพราะว่ามันเป็นล็อกที่ยังไม่ถึง จังหวะของการเล่นโอลิมปิก ครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นโอลิมปิกซึ่งจริงๆเนี่ยทีมชุดนี้ก็หลายคนยังยังสามารถเล่นได้นะอายุยังน้อย เล่นต่อเนื่องมาถึงชิงแชมป์เอเชียครั้งหน้าได้โอ้เพราะฉะนั้นชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับ ยังเหลืออีกสองเกมจะเจอกับจีนก่อนนะครับแล้วก็จะลงเล่นแมตช์ที่สามเป็นแมตช์ของการจัดอันดับนะครับ เตะกับจีนเนี่ยวันวันเสาร์นะครับยี่สิบหกแล้วก็จัดอันดับเนี่ยวันอังคารที่ยี่สิบเก้าก็จะเป็นสองเกมที่จะส่งท้ายของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับ อ่ะสุดท้าย ไม่ทันจริงๆได้คุยกับทีมชาตินะสอง สองชุดก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ทีมชาติแล้วกันโฟกัสที่ทีมชาติกันนะครับเพราะว่าปกติแล้วในในรายการเราเนี่ยช่วงของการแข่งขันในประเทศเนี่ยเราก็โฟกัสอยู่แล้วในลีก นะครับมีเวลาก็ได้คุยทีสองทีสามกันอยู่บ้างนะครับโดยเฉพาะทีสามเนี่ยสัปดาห์หน้าก็น่าจะเป็นครึ่งทางไปแล้วน่าจะเห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับที่ ผ่านมาในสองนัดแรกนะครับรวมไปถึง ในที่สองนะครับที่การเข้มข้น โดยเฉพาะการลุ้นเลื่อนชั้นเนี่ยสนุกเลยนะครับตราดเองก็ไม่ได้เป็นทีมนำโด่งอีกต่อไปแล้วนะครับแล้วก็ในตำแหน่งอื่นๆก็น่าสนใจเพราะฉะนั้นฟุตบอลไทยครับเจอกันในทุกสัปดาห์นะครับกับช้างฟุตบอลโมเมนต์นะครับสองช่องทางด้วยกันครับทางออนไลน์ครับติดตามได้ทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube ของ Kick Off นะครับพิมพ์ภาษาไทยไปเลยครับ Kick Off ก็สามารถติดตามได้ฟุตบอลไทยเนี่ยก็จะเป็นช้างฟุตบอลโมเมนต์นะครับส่วนฟุตบอลต่างประเทศก็มีทีมงานที่คอยอัปเดตข่าวสารมีรายการต่างๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับช่องทางของ Kick Off ส่วนอีกหนึ่งช่องทางในแพลตฟอร์มของวิทยุนะครับก็ฝากติดตามได้ทุกวันศุกร์นะครับในช่วงดึกแบบนี้ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับนั่นคือเครื่องดื่มตราช้างนะครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันนี่คือทั้งหมดนะครับของช้างฟุตบอลโมเมนต์กลับมาพบกับผมได้ใหม่ ในสัปดาห์หน้านะครับกับช้างฟุตบอลโมเมนต์โดยผมมดสุรเดชนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ